Simple pendulum.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ดิฉันก็พามาทำการทดลองเรื่องลูกตุ้มนะคะ หรือ simple pendulum ค่ะ วัสดุอุปกรณ์เราก็หาได้ง่ายๆตามบ้านของเราเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเชือกในการผูกกับลูกตุ้มค่ะ โอเคค่ะ ชุดพร้อม แว่นพร้อม ไปกันเลย อ่าวัสดุอุปกรณ์แล้วก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาทำลูกตุ้มกัน แต่ว่ามะละกอกับพริกเราไม่ใช้นะคะ เราจะเลือกใช้ส่วนที่เป็นทรงกลมหรือมะนาวค่ะ เราก็จะเอาเชือกสอดใส่ในมะนาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะลูกตุ้มของเรา วิธีการวัดความยาวเชือกเราจะวัดจากคานจนถึงจุดกึ่งกลางของลูกนะคะอ่าต่อมาเราจะมาทำการทดลองการแกว่งลูกตุ้มนะคะ ทั้งหมดสี่รอบตามค่าความยาวเชือกสี่ค่าที่เรากำหนดขึ้นมาเอง โดยแต่ละรอบเราจะแกว่งยี่สิบรอบค่ะอ่าเริ่ม เสร็จแล้วก็บันทึกผลการทดลองและสวมบทบาทการเป็นครูสอนการหาค่า G ต่อไปค่ะ ค่ะหลังจากที่ครูพาทำการทดลองเรื่องลูกตุ้มมาแล้วนะคะ ครูก็จะพามาคำนวณหาค่า G ค่ะ ค่า G คืออะไรก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองอ่ะ สูตรการหาค่า G ก็คือสี่พายกำลังสอง L ส่วน T กำลังสองนะคะอ่ะ L คืออะไร L ก็คือความยาวเชือกนะคะ มีหน่วยเป็นเมตร T คือคาบการเคลื่อนที่มีหน่วยเป็นวินาทีนะคะอ่ะเรารู้สูตรแล้ว ครูก็จะพามาคำนวณนะคะ โดยใช้ Excel ในการคำนวณนะคะ ก็จะง่ายต่อการคำนวณเนาะ เพราะว่าทศนิยมเยอะนะคะ ช่องแรกนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่อง B จะเป็นความยาวเชือกนะคะ ความยาวเชือกครูจะกำหนดขึ้นมาเองสี่ค่าก็ตามนี้เลย ช่อง C จะเป็นช่องของเวลาที่เราจับ โดยที่เรานับจำนวน ยี่สิบ รอบนะคะ ก็แล้วก็จับเวลานะคะ ก็จะได้เวลาออกมาตามนี้เลย ช่อง D จะเป็นช่องของคาบการเคลื่อนที่นะคะ โดยหาได้จาก เวลาหารด้วยจำนวนรอบ ถ้าเราคำนวณใน Excel เราก็ต้องขึ้นเท่ากับก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะสร้างสูตรเนาะ อ่ะ เท่ากับอะไร เวลาก็คือ สี่จุดหกสาม ใช่ไหมคะ อยู่ช่องที่เท่าไหร่ ซี เจ็ด เนาะ ซี เจ็ด หารด้วยจำนวนรอบก็คือ ยี่สิบ นะคะ หารด้วย ยี่สิบ อ่ะ แล้วทีนี้กดตัวนี้ก็จะสามารถคำนวณออกมาให้เราเลยนะ เราก็จะได้ค่าคาบแล้วนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้เราต้องการที่จะคัดลอกสูตรใช่ไหมคะ เราก็คลิกที่ตรงนี้เลย แล้วก็กดคัดลอกนะคะ ก็จะคัดลอกสูตรให้เราเลย ก็จะเป็น ซี เจ็ด หารด้วย ยี่สิบ นะคะ แล้วเราก็ไปวางช่องที่เราต้องการคำนวณนะคะ อ่ะ ก็จะคำนวณคาบออกมาให้เราเลย คัดลอกแล้วก็วาง แล้วก็ได้คาบแล้วนะคะ แล้วทีนี้ช่อง E นะคะ ช่อง E คือช่องนี้นะคะ T กำลังสอง เราต้องการคำนวณหา T กำลังสองก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เท่ากับ ดี เจ็ด คูณกันสองครั้งใช่ไหมคะ ก็คือกำลังสองเนาะ คูณ ดี เจ็ด นะคะ เราก็คำนวณออกมาตึ๊บได้เป็น T กำลังสองนะคะ อันนี้เราก็คัดลอกเหมือนเดิม คัดลอกมันก็จะเป็นสูตรเดียวกันเลยนะคะ วาง แล้วก็วาง ก็วางนะคะ อ่ะ เราก็ได้ t กำลังสองออกมาแล้ว และทีนี้เราจะหาค่า g จากสูตรที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือสูตร g เท่ากับ สี่ พายกำลังสอง L ส่วน t กำลังสองนะคะ แล้วก็ใช้สูตรเลยเท่ากับ สี่ ค่าพายก็ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหมคะ ก็คูณ สามจุดหนึ่งสี่ ยกกำลังสองก็หมายถึง สามจุดหนึ่งสี่ คูณกันสองรอบนะคะ สามจุดหนึ่งสี่ อ่ะ คูณ L นะคะ หรือว่าความยาวเชือกก็คือช่อง บี เจ็ด ใช่ไหมคะ คูณ บี เจ็ด แล้วก็หารนะคะ หารด้วย t กำลังสองหรือว่าช่อง e นะคะ หารด้วย e เจ็ด แล้วก็กด อ่ะ ก็จะคำนวณค่า g ออกมาให้เราอัตโนมัติเลย นี่เราสามารถดูสูตรได้ตรง เอฟ เอ็กซ์ นะคะ อ่ะ แล้วทีนี้เราต้องการคัดลอกสูตรใช่ไหมคะ เราก็กดเหมือนเดิมคลิกแล้วก็คัดลอกนะคะ แล้วก็วางช่องที่เราต้องการคำนวณ อ่ะ นี่ก็จะวาง ก็จะได้ค่า g ออกมาค่ะ ค่ะ ค่า g ที่เราคำนวณออกมาก็จะประมาณ เก้ากว่าๆนะคะ เราได้ค่า g แล้ว อันนี้คือค่า g ที่เราทำการทดลองเองนะคะ แล้วก็จะไปเปรียบเทียบในแอปนะคะ ในแอปของเราก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ครูก็จะทำเหมือนกันกับไอ้ที่เราทำเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้ครูจะทดลองในแอปนะคะ แต่ว่าคำนวณก็คำนวณออกมาก็มีค่าประมาณใกล้เคียงกันค่ะ นี่ก็คือค่า g ก็ประมาณ เก้า กว่าๆเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ